Huawei Mate เจ็ดสิบ Air การเผยแพร่ที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นในโลกมือถือ เมื่อเราเห็นการเผยแพร่ของ Huawei Mate เจ็ดสิบ Air บนเว็บไซต์ของ China Telecom ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการเผยโฉมที่เป็นไปได้และสร้างความตื่นเต้นให้กับคนทั่วโลกในวันนี้ แต่เหมือนว่ามันไม่ใช่เพียงการเผยแพร่ที่แค่นั้นเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย Huawei กำลังพยายามเข้ามาสู่ตลาดมือถือ Air ที่มุ่งเน้นความบางเบาและพรีเมียม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ Mate เจ็ดสิบ Air มีการออกแบบที่น่าสนใจมากมันมาพร้อมโมเดล ดับเบิลยู เก้าสิบ และหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้ว ที่จะทำให้การใช้งานของคุณเป็นเรื่องง่ายและสนุกสนาน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือดีไซน์ของมัน กล้องหลังทรงกลมที่เป็นไฮไลท์ของอุปกรณ์นี้มีเซ็นเซอร์ถึง สาม ตัว และมีเลนส์ Periscope Telephoto สำหรับการถูกซูมไกลๆที่ดีงามด้านหน้าก็ไม่น้อยหน้ามีรอยบากทรงแคปซูลที่น่าจดจำ ซึ่งคาดว่าจะมีระบบสแกนใบหน้าสามมิติที่สุดยอดมาให้ด้วย สำหรับสเปคภายในมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย RAM สูงสุดถึง สิบสองกิกะไบต์ และหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ หรือ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ ที่ให้คุณเลือกมีสีสันสุดหรูให้เลือก สาม สไตล์ที่คลาสสิกและสวยงาม แต่นี่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราต้องการบอกคุณเลย มีเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายที่เราจะพาคุณเข้าไปสำรวจด้วยกัน แต่ที่น่าสงสัยคือคุณคิดว่ามันจะเป็นเครื่องมือถือที่ดีสำหรับคนที่ต้องการความบางเบาและสเปคจัดเต็มหรือไม่ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้มากมายคุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นดูสิ คุณคิดว่ามันจะเป็นเครื่องมือถือที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นดูสิ